วัสดีครับผม Jag pratar thailändska. อันนี้ผมก็มาช่วยบ้านคนแก่ของฝรั่งนะ อันนี้รถนะครับผม รถ ทีนี้รถจะเปิดไม่ได้ครับผม Jag pratar thailändska. <laughs> รถมันเปิดไม่ได้ รถจะเป็นน้ำแข็งหมดเลย ประตูเป็นน้ำแข็งเลย ซึ่งทีนี้เขาโทรให้ผมมาช่วย แกมีเบอร์โทรผม ผมเคยมาช่วยแกแล้ว ทีนี้แกอยู่บ้านคนเดียวนะ สามีไม่มี สามีตายไปนานแล้ว แล้วก็ลูกไม่มี ทีนี้ผมก็มาช่วย นี่คือรถเขาเป็นน้ำแข็งหมดเลยครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ไปไหนไง รถเป็นน้ำแข็งหมดเลย นี่ไง เป็นน้ำแข็งเลย เดี๋ยวผมก็ใช้วิธีใช้น้ำร้อนราดนะครับผม ราดเข้าไป เดี๋ยวลองแลว่าได้ไม่ได้ ทีนี้ผมก็ใช้น้ำร้อนนะครับผม เพราะว่ารถของแกจอดทิ้งไว้ประมาณสัก 2 อาทิตย์แล้ว ตอนวันนี้อากาศติดลบ 19 องศาแล้วครับผม ร้อนมากเลยครับตัวนี้ แต่มันไม่พรือครับ เพราะว่ามันต้องให้เปิดให้ได้ก่อน เพราะว่าแกจะไปซื้อของอะครับผม แกจะไปซื้อของ ตรงนี้เป็นน้ำแข็งหมดเลย นี่ดูครับ เป็นน้ำแข็งก็ 2 อาทิตย์แล้วครับผม แกไม่ได้ออกไปไหนไง คนแก่ไง ทีนี้แกก็โทรให้ผมมาช่วยครับผม ต้องใช้วิธีนี้ครับผม วิธีอื่นใช้ไม่ได้แล้ว เป็นน้ำร้อนเลยเนี่ย น้ำร้อนเลย ควันโหมงเลยเนาะ Det funkar, jag tar det.
Ska det inte Bibeln där?
Men en fara. น้ำร้อนเลยครับผม ชัด ราดน้ำร้อนเลย คนแก่ครับผม ลำบากอยู่ โอ้ย ก็ผมเคยมาช่วยเขาครับผม เคยมาช่วยนานแล้ว ที่ผมให้เบอร์โทรไว้ครับผม เย้ <laughs> ครับ อันนี้ประตูหลังนะ ประตูหลังนี่คือเป็นน้ำแข็งหมดเลย นี่ ดึงไม่ออก ดึงยังไงก็ดึงไม่ออก
Inte ha öppna fler dörrar. Nej.
ดึงไม่ออก นี่ก็เดี๋ยวให้แกสตาร์ทเข้าเครื่อง แล้วก็ใช้ความร้อน ใช้ความร้อนของเครื่อง ให้กับกระจายกับทั่วรถเลย เดี๋ยวมันจะคลายออกมาครับผม เพราะว่ากระจกข้างหลังนี่ก็เป็นน้ำแข็งหมดเลย เพราะว่า 2 อาทิตย์อะแกไม่ได้ออกไปไหนอะ คนแก่เลย หมดเลยครับผม ให้แกสตาร์ทก่อน คนแก่อายุ 80 กว่าแล้วครับผม 80 กว่า 83 เนี่ย เลย จกนี่เป็นน้ำแข็งหมดเลย เย็นอย่างนี้ครับผม วันนี้อากาศติดลบหนักเลย แกอยู่บ้านคนเดียวครับผม นี่บ้านของแก บ้านฝรั่งคนแก่ แก่นักเนี่ย ผัวตายไปตั้ง 30 ปีแล้วมั้ง แกอยู่คนเดียวครับผม ลูกก็ไม่มีนะ ถึงแกโทรให้ผมมาช่วย วันก่อนล้มทิ้งอะ ล้มโทรให้ผมมาช่วย คนแก่แล้ว แกเดินไม่ค่อยไหวแล้ว อ๋อ นี่ก็กวาดให้แกครับผม เพราะว่าแกจะรู้นิสัยผมครับ ผมมาช่วยแกอยู่ตลอดอะ เราคนไทยครับผม มาอยู่ต่างแดน เราก็ต้องช่วยครับผม อะไรที่เราช่วยได้ เราต้องช่วยครับผม แกก็ให้ตังค์ผมนะ แต่ผมไม่ค่อยเอา สงสารครับผม อยู่คนเดียวครับผม ทำอะไรไม่ได้ คือมันลำบากครับผม ฝรั่งอยู่คนเดียว อยู่ที่นี้ครับผม ลำบาก ดีนะไม่ได้อยู่ในป่า ถ้าอยู่ในป่าตายเลย เห็นว่าเดี๋ยวถ้าอายุมานี่ เดี๋ยวที่ย้ายไปอยู่อพาร์ตเมนต์ อพาร์ตเมนต์นี่จะมีคนช่วยดูแล ถ้าอยู่บ้านคนเดียวนี่คือไม่ได้ครับผม หน้าหนาวตายเลยครับผม เป็นอะไรขึ้นมานี่ นี่ผมมาช่วยหลายครั้งแล้ว เวลาแกล้ม ซึ่งแกก็โทรศัพท์หาผมไหม บ้านผมก็เดินตรงนี้ประมาณสัก 4 นาทีครับผม 4 นาที นี่ก็เอาน้ำแข็งออกครับผม อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ผมก็กลับแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้แกได้สตาร์ทรถมาประมาณสัก 30 นาที เดี๋ยวมันก็ละลายเองด้วยครับ นี่ขูดไปเยอะแล้ว โอเค ฮัลโหล ฮัลโหล โอเคเนาะ Ja, vi hörs då. Vi hörs.
Tack ska du ha.
Ja, varsågod då. Men
du är en ängel.
Ja, men du kan ringa till mig, eller ringa till Mats om du vill hjälpa nästa gång.
Ja.
Jag kommer hjälpa dig.
Ja, jättebra.
Ja, ingen fara. Men ha det så bra då.
Du är en ängel.
Ja, tack då. Hej då, hej då, hej då, hej då. Hej då. นี่ผมก็กลับแล้ว เดินกลับไปบ้านแล้ว บอกเขาว่าทีหลัง เดี๋ยวถ้าเป็นอะไรอีกก็สามารถโทรหาผมหรือโทรหาเพื่อนผมได้เลย เดี๋ยวก็มาช่วยกันครับผม เราก็ช่วยกันครับผม ทำพรือได้ คนแก่น่าสงสารครับผม เหมือนกับ ถือว่าคือเป็นพรือ คือแกนิสัยดีอะครับผม นิสัยดีมาก ถึงผมก็มาช่วยแกตลอดนะ ช่วยแกตลอด นี่ลำบาก คือนี่ถ้าอยู่ในป่าคือตายแน่ครับผม นู่นก็สตาร์ทรถเอาไว้แล้ว ก็เดี๋ยวให้มันความร้อนมันกระจายที่ในตัวรถ แต่ทีนี้ก็ได้ขับไปได้ เห็นว่าที่ขับไปซื้อของ เห็นไหมครับ คนแก่ที่นี่ต้องไปทำเองหมดทุกอย่างครับผม ทุกทีเขาจะมีคนไปซื้อของให้แกนะ แต่ว่าเขาไม่ไปห้างไง โคโรนาไง นี่ก็วันนี้ก็ไม่ได้มาเลย บ้านฝรั่งแต่ละบ้านสวยๆ ไปครับผม เห็นว่ามาเรียกบ้านนี้เขาไม่ช่วย คนไทยไม่ได้ครับผม คนไทยเป็นขี้ คนไทยมันคือเราว่า คนไทยเราถูกสร้างมาด้วยความที่เราเป็นพรือ ความสงสาร ช่วยเหลือ มันปลูกฝังของเรามาไง เราอยู่คือประเพณีคนไทยอะ ชอบช่วยเหลือ ประมาณนั้นไง แต่ที่นี่ครับ ฝรั่งครับผม ต่างคนต่างอยู่ครับผม แต่ก็ช่วยเขา เขาไม่ช่วยทีอะ <laughs> เนี่ยควันอบปะเนี่ย เย็นมากครับผมนี่ 10 กว่านี่ 15 16 องศาเลยมั้ง โอเค วันนี้ไม่ได้มาครับผม ก็มาทำช่วยเหลือคนแก่แล้วก็มาทำให้แลว่าที่นี่เขาอยู่เป็นพรือนะ มาอยู่เป็นพรือทำให้แลครับผมนะ หลายคนที่อยากจะแลว่าการไปอยู่เป็นพรือ ก็ผมมาทำให้แลเรื่อย ถ้าได้คลิปมันก็ทำแจกจ่ายเรื่อยๆ โอเค วันนี้ สวัสดีครับผม